ตอนนี้เฮาก็มาฮอด ตลาดนาเกลือแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ้า ฮ้อนแล้วยายดาวหยุดกินข้าวค่ะพี่น้อง หยุดกินข้าวก่อน ยายดาวรอกินข้าวค่ะพี่น้อง ยายดาวรอกินข้าวอยู่สั่งราดหน้ามากิน คุณพี่คะน้ำเย็นขวดหนึ่งค่ะมีน้ำแช่เย็นไหม ข้าวงายค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวงายข้าวเที่ยง โอ้ยมันฮ้อนโพด อยากกินราดหน้าพี่น้องเลย เมื่อคืนก็กิน MK แล้วมื้อนี้กินราดหน้า ขอบคุณครับพี่ ทั้งแสบทั้งฮ้อนอย่าจื้อบาดนี้ ทั้งแสบทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ย เส้นเหนียวดีขนาด สุดยอด มาพี่น้องมากินนำกันจ้ะ ยายดาวนั่งกินไปสะออนไปค่ะ นักท่องเที่ยวเพิ่นเข้ามาซื้อหลายหลายเบิ่งแหน่พี่น้องยายดาวสะออนหลาย กินแล้วยายดาวก็ สิย่างหาซื้อ ปลาหมึกเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิเอาไปไปรษณีย์น่ะค่ะ เพราะว่าหยังติ ยายดาวก็สิรีบเฮ็ดธุระในพัทยาให้เรียบร้อยเนาะค่ะ แม้กระทั่งของใช้ เสื้อผ้าหน้าแพรหรือว่าสิเป็นพวก อาหารทะเลเนาะค่ะ เพราะว่า สกลนครหรือว่าอุดรมันก็ไกลทะเลพอสมควรน่ะค่ะ ยายดาวก็เลยต้องวิ่งเอา ของสำคัญ ไปไว้ จนได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยายดาวต้องการแทบทุกมื้อนะคะเช่นปลาหมึกแห้งเนาะค่ะเนาะ ยายดาวมักกินปลาหมึกแห้งกับข้าวเหนียวนะคะพี่น้องจ๋า เฮาบ่มีแนวกินเฮาก็ปิ้งปลาหมึกกินกับ ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะ กินราดหน้าเสร็จแล้วยายดาวก็ย่างหาซื้อของค่ะพี่น้องจ๋า มาสั่งปลาจิโกสั่งปลาหมึก สั่งเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายดาวก็ไปไปรษณีย์ค่ะพี่น้องจ๋า